ผมตัดสินใจใช้ชีวิต100 วันในป่าลึกสุดอันตราย พร้อมอาชีพใหม่ไซบอร์กสุดโหด แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น อยู่ๆก็มี UFO บินมายังโลกมนุษย์ มนุษย์ต่างดาวก็โผล่ออกมา เราไม่มีทางเลือกนอกจากจะสู้มันเท่านั้น พวกเราก็ได้ขโมยปืนเลเซอร์จากพวกมัน แล้วยิงต่อกรมันไป แต่นี่ไม่ใช่การเอาชีวิตรอดธรรมดา แต่มันคือสงครามระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ต่างดาว เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ 99 วันนะครับ In Forest อีกแล้ว คือตอนนี้เนี่ยก็มีอาชีพใหม่ขึ้นมานะครับ ผมเป็นไซบอร์กนั่นเอง แล้วเขาอัปเดตพวกเอเลี่ยนต่างๆด้วยใช่ไหมแกรนนี่คุณบอดี้
ใช
ใช่่
เนี่ยครับเราจะมาปราบเอเลี่ยนกันนะครับ ส่วนเจ้าหมี <laughs> ตัดไม้เหมือนเดิม
ลุยไม้แล้วงั้นฉันไปลุยด้วยแล้วกัน
ตัดด้วยคน
ตัดไม้ทำลายป่า
<laughs> ตัดไม้ทำลายป่าเหมือนเดิมนะครับเจ้าหมีก็จะหน้าที่ craft เหมือนเดิมนะครับส่วนครูบอดี้ก็จะไปตามช่วยเด็กแล้วก็หาทรัพยากร แกนี่ก็จะหาอาหารมาให้มาส่วนผมก็จะปราบเหล่าร้ายที่เข้ามานั่นเองไหนดูซิว่าอัปเดตมีอะไรบ้างตะแดนปืนเลเซอ
ใช่
ร์
Oh my god.
ปืนใหญ่ไปไหนเนี่ยไหนลองดูดิไหนเอเลี่ยนอยู่ไหนเราต้องตามหาเอเลี่ยนใช่ไหมเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อุปกรณ์ต่างดาวเหรอ
เฮ้ยนี่ไงหยิบได้
ชัวร์ป้าบ
นี่เราหยิบมาก่อนเอามาสำรวจก่อนนะครับนี่เจ้าหมีฉันได้อุปกรณ์แปลกๆเข้ามาเนี่ยดูดิ
อุปกรณ์อะไรอ่ะไหน
โฮโลแกรม
โอ้โฮโลแกรม
ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวเจออะไรบางอย่างข้างหน้า
ฮะ
เฮ้ยอะไรอะ
ไหนไหนไหนเจ้าต่อ
หุยนี่มันเอเลี่ยนปะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ไหนดูดิ
ชัดเลย
โอ้เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เจ้าหมี เอเลี่ยนนี่ไง
เดี๋ยว
เอาไปทำวัตถุดิบ
เอา
นี่แกจะซอยจุเอเลี่ยนเหรอ
ไปทำวัตถุดิบเลยเหรอ
ซอยจุอะไรฉันไม่กินมนุษย์
เผามันเลย เผาเอเลี่ยนนะครับมา
เผา
เอเลี่ยนมันตายแล้วเหรอที่อัปเดตมาต้องมีชีวิตสิไหนฉันจะลองเอาปืนเลเซอร์จี่หมาป่าดูนะครับ โอ้ยหูแรงมากสุดยอดอุ้ยแต่หมดเร็วอ่ะปึ๊บนี่มันต้องใช้เวลาชาร์จอะทุกคนเนี่ยเห็นปะ โอ้ มันไม่ได้ยิงต่อเนื่อง get แล้วโอเคแต่แรงทุกคนนี่เอาอาหารไปให้เพื่อนๆก่อนเจ้าหมีเนื้อมาแล้ว
ไหนเนื้ออยู่ไหน
นี่ นี่
นี่เหรอหิวพอดีเลยกินหน่อย
ฉันเอาลงให้ กินเลยกินเลยไหนดูดิฉันจะลองดูว่าเลเซอร์จะสู้กับกวางได้ไหมนี่อาชีพไซบอร์กของฉันไหนเจ้ากวางอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยชนเผ่ามันคารวะตัวกวางเหรอเฮ้ย
มีอะไรคุณบอดี้
ของฉันมันขึ้น cutscene ในพวกชนเผ่าอ่ะมันคารวะเหมือนกวางอยู่ในถ้ำเลยเจ้าต่อของแกขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเลย
เออแปลว่าของฉันเห็นคนเดียวแน่เลยเมื่อกี้เนี่ยเป็น cutscene เลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงจริงจริง เฮ้ยพวกเราเจอแล้วเจอแล้วเจอเต็มๆเลยปีศาจกวางใครก็ได้ช่วยด้วย
โอ้ยฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
ไม่มีใครเขาช่วยแกหรอก
ฉันมาแล้วนี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าต่อเจ้าต่อช่วยด้วยช่วยช่วยด้วย
ทดสอบทดสอบทดสอบ นี่ยิง
ยิงยิงเออนั่นแหละยิง ยิงไปเออโหเอาไปเลย
แค่นี้
ปืนแกนี่ดีจริง
ฉันว่านะมันไม่ได้กลัวปืนมันกลัวไฟนี่มากกว่าเนี่ยไฟของเจ้าหมีเนี่ย
ไม่มันกลัวหน้าพวกแกพวกแกน่ากลัวหน้าตาอัปลักษณ์
ฮะ กดอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเฮ้ยเขียว
เฮ้ยยาน
ไหนไหน UFO เหรอ
เขียว
อะไรอ่ะ
เฮ้ย UFO บินบินเจ้าต่อ
เฮ้ย UFO ป่ะ
บนฟ้าบนฟ้าโอ้โห
โอ้ UFO ปะเนี่ย
ก่อนที่จะ UFO อ่ะไฟเราจะมอดแล้วแป๊บนึงนะ
นะเดี๋ยวฉันเติมไฟให้
เดี๋ยวเติมไฟเติมไฟหน่อยแกนี่เติมไฟหน่อย
ไปเร็ว
เติมไฟก่อนเติมไฟก่อนเฮ้ยหรือว่ามี
มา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 
UFO แถวนั้น
เกิดอะไรขึ้นทำไมมันมีเสียงแปลกๆเฮ้ย
เฮ้ยหรือว่าเราต้องไปดู
ไปดูไปดูเฮ้ยยุดอตกเหรอเจ้าต่อนู่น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 
ไหนเฮ้ย
เฮ้ย UFO ตก UFO ตก
นี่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  มันตกใช่ไหมได้ยินเสียงตุ้มระเบิดระเบิดเนี่ย
เฮ้ย เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ตามไปตามไปตามไปเจ้าหมี
เร็วตามไปเร็วเผื่อจะได้เจอซุปเปอร์แมนเร็ว
เฮ้ยเจ้าต่อ นี่นี่นี่เดี๋ยว
ซุปเปอร์แมนบ้าอะไรเดี๋ยว
สภาพเจอแบทแมนดีกว่า
ซุปเปอร์แมนมันเป็นมนุษย์ต่างดาวไอ้บ้าแบ็ค
เฮ้ยเจอจริงด้วยนี่ไงเฮ้ย
เดี๋ยวฉันคุยกับมันเองฮัลโหลเรามาเอ้ยกำลังจะบอกเรามาอย่างเป็นมิตร
เอ้ยมันยิงมันยิงมันยิงเรามันยิงเราเอาไปเอาไป
นี่ประกาศสงคราม
ข้างบนข้างบน
สันติไม่ใช่ทางออกนี่มาเลย
ข้างบนเอาไปเฮ้ย
สันติไม่ใช่ทางออกแต่เป็นพระเอก
เฮ้ยเข้าได้เหรอเฮ้ยเจ้าหมีเจอปืนนี่ไงเจ้าหมี
เดี๋ยว
โอ้ว้าวเจอปืนฉันเก็บทำไมพวกแกก็เก็บไปดิ
หมีเก็บหมีเก็บหมีเก็บ
คุณว่าดีเก็บปืนรังสี
เอาเหรอ โอเคได้โอ้โหไหนนี่โอ้โห
เข้าได้ปะเราเข้ายานได้ปะเข้าไม่ได้เหรอไม่
เข้าได้ไหมเนี่ย
ฉอเอาฉอเอาตึ๊ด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 
ได้
เฮ้ยตรงนู้น
ตึ๊ดตึ๊ด
ไหนลองยิง
มีอีกลำเจ้าต่อตรงนู้นมีอีกลำ
เฮ้ยไหนลองยิงหมาป่าดิเออโหเบามาก
โอ้ย โอ้ยแต่ยิงได้รัวๆนะ
ยิงไม่ติด
อ๋อยิงรัว
ใช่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 
เฮ้ยมียานอีกตรงนู้นมาขอลองขอลองเจอหน่อยเจอหน่อยเอเลี่ยนเอเลี่ยนดิเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเหรอนี่
มีเอเลี่ยนเออ
โอ้โหเจ้าต่อปืนแกแรงมากเลย
ใช่เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย อันนี้เข้าได้อันนี้เข้าได้เหรอ
เออเข้าได้ไหน teleport
แกนำเลยเวลาเจออะไรแกได้โดนก่อน
เขาบอกให้ teleport อ่ะเฮ้ยฉันมาแล้วเฮ้ย
โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฉัน เดี๋ยวนะอะไรอ่ะเฮ้ยมีเอเลี่ยนดักอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ ยมันถือ lightsaber ด้วย
นี่แน่เอาไประวังคุณว่าดิ
โอ้ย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 แรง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 
หัวหน้ามาถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวปืนหมดปืนหมดเดี๋ยว
ถอยก่อนถอยก่อน รอชาร์จรอชาร์จแป๊บรอชาร์จตายยัง
เออ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคสแกนนี่ครับสแกนหน้าเราแล้วเอ้ยเดี๋ยวถูกปฏิเสธเพราะหน้าเราไม่ใช่เอเลี่ยน
งั้นลองดูไหมเอาไอ้ตัวเนี้ยไปสแกนเดี๋ยวมาลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
ไหนไหน เออสแกนเฮ้ยนี่ไงดิ
เออเฮ้ยสแกนได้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 
เออสแกนเอเลี่ยนตัวนี้ เฮ้ยผ่าน
ได้ด้วยว้าย
เฮ้ย ข้างในข้างในข้างในมี
เดี๋ยว
นี่เอาไปหนึ่งนัด
จะช่วยยิงฉันช่วยยิงฉันช่วยยิง
สองตาย ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ยิงไปคุณบอดี้
ได้เลยได้เลย
เออนั่นแหละนั่นแหละยิงไปชาร์จอยู่มาเข้าไปข้างในกันอีกแล้วเหรอ
เรียบร้อย เฮ้ยข้างหลังเจ้าต่อข้างหลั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 งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าต่อหนีเลยเจ้าต่อ
นี่เอาไปรอดอยู่รอดอยู่เฮ้ยมาอีกเหรอตายแน่ ชาร์จก่อนชาร์จก่อน นี่เฮ้ยอุ้ยมัน jump scare ใส่ฉันไปแล้ว warp หนี warp หนีฮือ มาเลยเจ้าพวกนี้ นี่เจ้าพวกนี้มา ฮู
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะฆ่าหมี
นี่
อุ้ยมัน
หมี
แล้ว
ฆ่าพี่มาเดี๋ยวยายช่วยเฉาะให้นี่แน่
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วหมี
โอ้ไอ้พวกไร้
ควันฟัน
นี่เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
ประโยชน์
นี่แน่นี่แน่ฟันฟันเรียบร้อย
จัดการจัดการจัดการ เป็นไงตั้งแต่มีปืนเลเซอร์นี้โหดมากแต่ว่าเราสู้เอเลี่ยนไม่ได้อ่ะเอเลี่ยนอีกชั้นหนึ่งอ่ะคุณวาดิ
โอ้โหมันโหดมากเลยนะเมื่อกี้นะปืนมันแรงด้วยดาบมันก็แรง
ใช่เราต้องไปซ้ำอีกรอบ
ได้งั้นเราฟาร์มก่อนเลยจังหวะนี้
ใช่ นี่เจออีกแล้วนะครับ UFO ข้างหน้าโอ้โหตกเยอะมาก
โอ้โหโจทย์เก่าโจทย์เก่า
เดี๋ยวมานี่
มาเล่นมันเลยเจ้าต่อ
โชบเผื่อจะมีของดี อุ้ยมันยิงกลับมันยิงกลับ
นี่เรานี่
มาโคได้ยิงมัน
มาเลยหัวเขียว
รอให้รอให้รอให้ตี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 หัวตีหัว
ตีเลย headshot
โอเคหุ้ยเดี๋ยวดาบ lightsaber นี่โอ้โห
เฮ้ยดาบเหรอ โอ้โห ดาบอันนี้บอกเลยว่าตอนฉันโดนนี่แรงมาก
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเนื้อเหรอแซนด์วิช
ของกินใช่ของกินต่างดาวลองกินดูดิ
แน่นะว่าจะไม่แปลงร่างอ่ะลองกินดูนะ
ลองกินดูฉันเคยลองกินแล้ว
อ๋อก็ได้ดิอ้าฟ้าผ่า
กลับบ้านเถอะเจ้าต่อกลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวขอดูดิอันนี้เปิดไม่ได้นะครับที่นี่
เปิดไม่ได้มันปิด
ต้องอีกที่หนึ่งปากลับ
ใช่กลับเถอะ
เรามาบุกยานมันนี่ครับยานมันข้างล่างที่มันมีวาร์ปนะครับแต่ว่าเราบุกตรงนั้นก่อน
ข้างหลังเจ้าต่อข้างหลังกวางข้างหลังระวัง
หุยขวากระโดดหน่อยเอาไป ดีโอ้มันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร
นี่ มันไม่เป็นไรเลยโอ้ไปเถอะไปเถอะมันพาพวกมาด้วย
หนีแล้ววิ่งวิ่งเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ลองดาบเลเซอร์เลย ตีตีตี ดีเป็นไงดาบ lightsaber โถ มาเด มาเดนี่ดาบ lightsaber ดาบ lightsaber เด้
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
เป็นไงเท่บ้าเจ้าเบ๋
นี่ โอ้สวยมากเลยดาบอะไรเนี่ย
ไฟจะดับพวกเราไฟจะดับเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน
ไฟจะดับเหรอ ตัดไม้ก่อนไม้มันจะเปียก
ว้า
รีบตัดไม้เร็ว
นะ
อ่ะฉันเอานี้ไปย่างเนื้อก่อน นี่ย่างเนื้อย่างเนื้อเฮ้อโอเคงั้นฉันว่านะเราไปช่วยเด็กกันดีกว่าเด็กที่หายไปนะครับคือตอนนี้ผมใส่ชุดเกราะอะไรเต็มที่แล้วอ่ะคุณบอดี้ก็ใส่มา
พร้อมบวกแต่ว่าตอนนี้หิวแป๊บนึงขอกินข้าวก่อน
อ๋อโหนี่เจ้าหมี
อะไร
ไปช่วยเด็กกันด้วยมะ
มาพร้อม
ให้ฉันไปช่วยเหรอโอ้ยได้เดี๋ยวฉันไปช่วยแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวช่วย
ช่วยยังไงเนี่ย
<laughs> ช่วย นี่มาไปด้วยกันเลยปะ
มาเลยมาพร้อม
นี่ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ได้เดี๋ยวฉันจะเอาหอกไปจิ้มหน้ามัน
<laughs> แต่ฉันอาจจะลองเลเซอร์ดูนี่ครับนี่ทางนี้
เลเซอร์อะไรอะเลเซอร์รูขุมขนเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวขนจักรแล้ก่อนเลยอย่างแรก
เลเซอร์เอเลี่ยนนี่แหละ ไหนมันอยู่ไหน
นี่แหละเนี่ยเนินนี่เนินนี่เจ้าต่อนี่ข้างหลังข้างหลังนี่
ไหน
นี่ทางนี้นี่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยหมาป่านั่นน่ะเอาเลย
ไปเลย อ๋อ นี่ไง
โอ้โหแรงมาก
แหลกว่าแหลกว่า
จัดเลยจัดเลย
แรงมากมาเดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้โอ้โห
นี่
double kill อ้าว
โอ้โอ้โอ้ฟ้าผ่า
ยังไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โห
ฟ้าผ่า
บาเย่บาเย่ดูดู
เนี่ยสบายโถแค่เลเซอร์นี่
ช่วยเด็กก่อนเลยอย่างแรก
มาเด็กมาเลยช่วยก่อนเรียบร้อยเด็กเข้าถุงแล้ว
เก็บใส่ถุงเหมือนเดิม
ชึบ เก็บใส่ถุงเหมือนเดิม <laughs> แล้วเราก็เปิดหีบ ไว้มีปืนด้วยเก็บไปเลยฉันไม่เอาฉันใช้อันนี้เอาล่ะวันนี้เราจะไปบุกฐานเอเลี่ยนกันนะครับนี่คือการแก้แค้นสุดยิ่งใหญ่ของพวกเราเพราะเราจะไปกัน4คนไปเลย
โดนแน่
ให้ไปไปไป
ไปเลยพร้อม
ไป
พร้อมบวก
นี่อ้ายมา4 คนบอกเลย
เน่เจ้าหมียังไม่เคยเจอใช่ไหมฐานลับเอเลี่ยน
ยังอ่ะมีแต่หอกอ่ะคนป่า
ฮูฮูฮูกาฮูกา
<laughs> นี่ นี่แหละฐานลับของมันอยู่นี่พวกเรา
อ๋อใช่นี่ไงทางเข้านี่ไง
วันนี้หารับเหรอ
ใช่เข้าไปเลยเจ้าหมีวาร์ป
มา
วับไปเลยวับไปเลย
ปิงอู
เฮ้ย
เข้า
โอ
เอเลี่ยนมาจากไหน
้มาถึงเจอ
โอ้
อะไร
เลยเหรอ
โอ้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 เอเลี่ยนใช้ดาบนี่แหละ
เนี่ยโอ้โห
มาถึงเจอเลยข้างหลังมีอีกอ๋อตัวบอส
ตี มัน
ฟันฟันฟัน
ตัวบอส
นี่
ฟันโดนซะ
อ๋อประตูเปิดไว้แล้วดิ
ใช่เราเปิดกันไว้แล้วระวังหลังกันด้วยนะ
นี่ไง ไหนดูดิ
แน่นอน
เฮ้ยต้องสแกนเอาเอเลี่ยนมาสแกน
เดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวบอสมันมาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวอยู่ไหน
ลูกน้องมันได้ปะลูกน้องมันได้ปะได้ไหมลองดู
มันให้แค่ตัวหัวม่วงอะ
ไม่ได้ต้องเอาหัวหน้า
เดี๋ยวตัวหัวหน้ามันอยู่ไหนอะใครเก็บใส่ถุงไว้เปล่า
โอ้ย หัวหน้า
หัวหน้า
หัวหน้าไปไหนอะหัวหน้าไปไหนอะ
เอ้ยหัว นี่ไงหัวหน้าโถ
อ๋อนี่ไงอยู่ที่หมี
อ้าวทำไงอะ
เอา
เอาไป
ทำไง
ไปสแกนหมีลากศพมัน
จี้ดิเอาไป
ไม่ทำยังไงผู้ใหญ่ให้ของต้องทำยังไง
มา
ว้าย
อ๋อ
อ๋อขอบคุณค่ะ
แกก็ไปสแกนสิเจ้าหมีเร็วๆขอหน่อยนะเจ้าหมีเดี๋ยวฉันให้อาหารแก
แกพูดจาดีๆ กราบก่อนกราบ
จะให้ดีๆไหม
ไม่
มันมานู่นแล้วล่ะ
เอ้ยไม่ต้องเปิดละไม่ต้องละ
อุ้ยมันมาแล้ว
มันเปิดให้ละ
มันเปิดให้แล้ว
ลุย
จัดการกับมัน
อุ้ยมันยิงมันยิงโอ้
นี่
โอ้
โหมันยิงมันยิงโอ้ยปืน
โหข้างใน
ถอย
มันแรง
เยอะข้างในเยอะ
มาถอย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 มา
เยอะเยอะอุ้ยถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหนี่เลย
ดีเอาไป
ให้ด้วย
รอชาร์จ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 
นี่ปราบเอเลี่ยนปราบเอเลี่ยน
นี่หัวไปเลย
ข้างบนเยอะเลยข้างบนเยอะเลย
บัง
headshot หมดแล้วหมดยังหมดยังดูดิเอายังมีอีกเหรอ
นี่ มีอยู่
ยิงข้างบนเร็วยิงมันสิยิง
ยิงมันข้างบน
บนซ้าย
มันสิ
โอเคเรียบร้อย
หัวหน้าสแกน
อ้าว
ยกไปเลยยกไปเลย
สแกนเรียบร้อย
ไม่อยู่ทิ้ง
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย
เฮ้ยกอง
ของ
โอ้โหมีของบานเลย
ว้าวโอ้โห
โหเปิ
ปวดหัวงั้นเลย
ดดูสิ
เปิดก่อนเปิดก่อน
แค่วิทย์เนี่ยหิว
อุ้ยมันมา
เฮ้ย
กินได้เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
จะต่อ
ตีมันตีมันตีมัน
มันมาเปิดกล่องแล้วมันมาเลย
กำลังยิงอยู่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 
นี่ไง จุกครับจุกครับเรายิงจุก
มันตีก่อน
ตี
โอ้โห double kill
เฮ้ยมาอีก
จะต่อมาข้างหลังอีกข้างหลังอีกหมีระวัง
มันมาอีกแล้ว
ต้องยิงตัว
ฉันยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
เลเซอร์จัดการเลเซอร์ก่อนนี่
เอาปืนแกมานี่ฉันจะใช้ปืนพวกแก
ไงเจ้าหมีปืนเลเซอร์
เฮ้ยมันมาตัวบอสตัวบอสมา
นี่
เฮ้ยบอสเหรอบอสเหรอฮะบอสเหรอ
ยิงมา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาดิมาดิหมีมี
นั่นแหละเจ้าหมียิงมา
เออนั่นแหละสวย
ปืนแล้วมาดิหมีไฮเทคหมีไฮเทคแล้วมาเลย
นี่เจ้าหมีมีปืนเลเซอร์แล้วนะครับนี่ปืนเลเซอร์เพิ่มแต่ว่ามันยิงไม่ได้รัวมันยิงได้แค่2ครั้งแล้วชาร์จอ่ะอันนี้เข้าได้ปะ teleport ไปยังโลก
หรือเปล่า
ไปแล้
กลับมาบ้านแล้วเว้ยอะไรเนี่ย
ว
ไอ้มันบุกฉันล่อมันออกมาข้างนอกอยู่ระวังนะ
ล่ออะไรล่ะมันยังอยู่นี่อ่ะ
อ้าวเหรอแสดงมันออกมาไม่หมดมันมีแค่กลุ่มหนึ่ง
โอ้โห อะไรกันเนี่ยกลับมาถึงบ้านเจอเซอร์ไพรส์เลยเหรอ
ใช่ฉันเตรียมของไว้ไล่ฟันมันอยู่น้อยแน่
เนี่ยเราไม่อยู่แป๊บเดียวแกนี่พาคนมาปาร์ตี้ที่
อ๋อโอ้โห
นี่แน่นี่แน่
บ้านเราแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันเยอะมากมันเยอะมาก
โอ้เยอะเยอะจริงเยอะ
เหมือนที่คุยกันไว้นี่
เป็นกองทัพ
จริง
หว่า
เลย
โอ้เยอะมาก
โอเคหลบจุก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 หลบนี่มาเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วมันก็ยังอยู่
มันยังอยู่โอ้โหฉันล่อมันออกมาจากบ้านแล้ว
จุกอ่ะ นี่ นี่เรียบร้อยตัวยิงเลยตัวยิงตัวดีเลยตัวยิงตัวดีตัวยิงตัวดีนี่เรียบร้อยจบ มาครับมาช่วยเด็กคนที่สองนะครับมาแลโหดมากพวกเราโหดมากพวกเราโหดมากพวกเราโหด
ไอ้
นี่แน่นี่
มาก
พวกมันก็โหดมากเช่นกัน
แน่
ดีดีด
นี่แน่พอดีนี่แน่
ี โถสบายสบายนี่
ชิวนะ
นี่ชิว
สบายเลยไปสบายสบายเลยบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวยังไม่ตาย
<laughs> ชิวชิวนี่
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ชิวชิวเขาชิวก็ชิวก็ยิงคนเดียวเลย
เรียบร้อย ป่ะ
เรียบร้อยเป็นไงโถสบายสบายเกือบตายเท่านั้นเลย
เรียบร้อยอะไรเห็นก้าวร้าวอยู่เลยไม่เห็นเรียบร้อยเลย
คนละเรียบร้อยแล้วหมี
โอ้โหเจ้าหมีสุดยอดมากไปเปิด
ช่วยเด็กกัน
มานี่เลยใส่ถุงเรียบร้อย
เรียบร้อย
เด็กนะไม่ใช่กับข้าวมาใส่ถุง
เปิด เพชร เก็บ
เชฟ
ช่วยคนที่3ต่อ มาครับเราจะมาช่วยเด็กคนที่3กันนะครับซึ่งโอ้โหเป็นหมีนี่
เอาไงแกเป็นคนยิงไหมเดี๋ยวฉันคอยหลอกล่อให้
ได้เลยไปหลอกมันหน่อยหลอกมันว่าเรามีเงินอยู่
ได้มันคงเชื่อเราหรอกมั้งสภาพมานี่เลยไอ้พวกอาหารสเต็กมาได้
ดียิงมัน
มาดิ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 แน่จริงมาดิโอ้โหตีแรงมาก
ฉันว่าไม่รอดแน่เลยพวกเราถอยก่อน
กำลังช่วยอยู่
หมาป่าเยอะ
โอ้มามาป้าเยอะด้วยอ่ะโอ้ถอยก่อน
ดี ค่อยๆยิงค่อยๆยิง
เจ้าต่อถอยเถอะถอยเถอะไม่ไหว
เฮ้ยระวัง
เดี๋ ยวรอให้อยู่เฮ้ยหมีตายแล้วตัวหนึ่งเจ้าต่อ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ฉันยิงไปหนีไป
ตัวต่อไปตัวต่อไป นี่อุ้ยไม่โดนเอาจามเลย
โอ้มันหลุดแบบดิจิตอลข้างหลังเจ้าต่อข้างหลัง
จามเลย จามเลยจามเลยนี่จบ
โอ้ยสุดยอดไปเลย
นี่ครับเราได้แล้วนะครับกุญแจทองนะครับมาเราจะไปเปิดโอเค ช่วยเด็กคนที่3นะครับมาแล้วหนูน้อยนี่ มาพวกเราเราไปช่วยเด็กคนสุดท้ายก็ดีกว่าวันที่94แล้ว
จัดไป
ไปเลยทิศทางไหนทางนี้นี่เจ้าหมี
มา
ข้างบนใช่ไหม
ไหนอะฮะ
นี่มานี่เลยเจ้าหมีเอ้ยกินข้าวก่อนงำนี่เลเซอร์ของฉันมาเลยต้องเป็นตระกูลหมี
พร้อมลุยสุดๆอะตัวสุดท้ายนี่เยอะด้วยใช่ไหม
มันมาข้างหลังแล้วนี่ฉันยิงให้นี่เน่นี่เน่นี่เน่
ระวังระวังระวังเอ๊ะอยู่ไหนอะทางนู้นทางนู้นทางนู้น
เยอะ ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
จำได้ละนี่ไงเฮ้ยกับดัก
ระวังระวังทุกคนระวังกับดัก
มีกับดักด้วยนะหญ้าปลอมเนี่ยกับดัก
โอ้โห
ไหนที่หรอกับดัก
เฮ้ยนี่นี่นี่แก๊งหมีแก๊งหมีนี่นี่แก๊งหมีอยู่นี่
ล่อมาทีละตัวล่อมา
เออยิงมาเลยเจ้าหมี
นี่เนี่ยซุ่มยิงซุ่มยิงนี่เนี่ย
เออยิงมา
ล่อมาล่อมา
เจ็บ ทีละตัวทีละตัว
ได้
ซับซับซับนี่เรียบร้อย
เป็นไงล่ะโดน
ไหนมีอีกเปล่าเจ้าหมี
นี่ไงมีเต็มเลยอ่ะ
อยู่ข้างบนแล้วยิงรับรองมันตียังไงก็ตีไม่ถึงแน่นอน
เออมันตีไม่ถึง
ใช่นี่ไงยิงรัวๆเลย
อ้าวเข้าทางสิครับรัวสิ
โอ้โห
นี่ไง
ชิวละชิวละ
แต่
จะจู
เฮ้ย
ไอ้พวกเป้าเคลื่อนที่
โอ้ยกระสุนหมด
เนี่ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเต็มเลย
ได้ยิงอยู่ยิงอยู่
นี่ไงเจ้าหมีอ้วน
หอมมากมั้งนะ
เจ้าหมี ยิงมัน
ทำไมไอ้โล้นกับไอ้เหยิน
นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย
อุ้ยอาหารเพียบเลยข้างล่างอ่ะ
โอ้
โอ้โห
เรียบร้อย
กุญแจได้แล้วนี่ไง
เฮ้ยมีหมีมาข้างหลังมีมาข้างหลังระวัง
โอ้ยใหญ่โอ้ยยังมาอีกเหรอเนี่ยลูกหลงโอ้ยเอ๊
ว้าย ว้าย
มันมาทางไหนเนี่ยไอ้ตัวข้างหลังเนี่ย
คุณยายตายคุณยายตาย
ถอยมาถอยมาต่อถอยมาถอยมา
ยิงมันยิงมัน
ยิงอยู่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 
เร็ว
โอ้ย
จะต่อมีอีกมีอีกมีอีกจะต่อมีอีกวิ่งเลยวิ่งเลย
ใส่ไฟใส่แสงใส่แสง วิ่งวิ่งขึ้นบนก่อนเร็ว
เปิดแล้วเปิดไปช่วยเด็กก่อนแล้วตอนนี้
ใส่แสงใส่แสงเลย
ช่วยเด็ก ช่วยเด็กแล้วเรียบร้อยช่วยเด็กแล้วหนีเร็วหนีเร็ว
หนีเลยหนีเลยหนีเลยฉันรออยู่หนีเลย
หนีแล้วครับช่วยเด็กครบแล้วครับแต่ต้องระวังกับดักนี่ครับเด็กอยู่ในนี้ครับในถุงนี้ <laughs> ไปส่งเด็กก่อน
หาพี่ต่อส่งเด็กด้วยอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าแคมป์ไฟเราจะอันตรายอะดิตอนเนี้ย
เอาละมีผู้ไม่ประสงค์ดีมาหาถึงบ้านเลย
เดี๋ยวเราให้เด็กๆช่วยพวกเราเฮ้ยกวางมา
วาย
นี่แหละ ยาหนีก่อนหนีก่อนอุ้ยกวางเดือดมากหมาป่าเข้ามา มาแล้วช่วยเด็กแล้ว
มา ช่วยยายหน่อยนี่เด็กยิงมันยิงมันโอ้โห
ว้า อ๋อตายเลย
เรียบร้อย
โอ้โหหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ยเด็กถึงแคมป์แล้วนะ
เอาเหรอ
เย่มาแล้ว
อย่าโอ้โหนี่เนี่ย
ปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์ ดีนะ
เรียบร้อยแกนี่ไปเกิดใหม่
เจ้านี่เจ้านี่เจ้านี่ยิงแรงเจ้านี่ยิงแรงเจ้านี่หรือเจ้าที่
มาช่วยแล้ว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 
เจ้าที่เหรอนี่เนี่ย
ว่า
นี่
ยิงยิงยิง
โอ้
เนี่ยไม่จ่ายตังค์เป็นหนี้เขา
โอ้โห
จุกดีตบ
ไม่ไอตัวยิงไอตัวยิงเนี่ยไอตัวยิงเนี่ยตัว
นี่เนี่ยอุ้ยหมาบ้า
โอ้โหมันเยอะจังเลยเนี่ยฮะ
รอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่าอะไรเยอะ
นี่ไง
ทำไมฉันรู้สึกว่ามันปรับให้แรงขึ้นนะ
ใช่มันโหดขึ้นแล้วมาเยอะขึ้นด้วยอ่ะ
มีกวางมาเชียร์อีกดิมาช่วยหน่อยดิตัวเนี้ย เอาตายกันหมดเลยเหรอเฮ้ยจบแล้วเราถึงวันที่99แล้วแต่มันไล่อยู่เนี่ยเดี๋ยว cutscene อย่าเพิ่ง cutscene
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวตีให้โอเคเรียบร้อยแล้ว
มัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวนะเจ้าหมี
ช่วยหมีหน่อย
ช่วยหมีใช่ปะ
ช่วยหมีหน่อย
ได้
ให้ช่วยชุบชีวิตไม่ใช่เอาไปฌาปนกิจ
ไอ้ต่อไอ้เลวฉันจะกลายเป็นผีมาหลอกแก
เจ้าหมี ช่วยแกอยู่เนี่ยช่วยแก
ผู้บอดีช่วยยายด้วยยายอยู่หลังไม้อ่ะเนี่ยยายอยู่หลังไม้อ่ะหมากัดตาย
โอ้โห โอ้ยสงสารเนาะ น่าสงสารเนาะไปอยู่กับหมีป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกจะเผาฉันเลยเหรอไม่
ไอ้แกไม่โดนเผ
ฉันยังไม่ตาย
เรียบร้อย
า อ้า
กุศลธรรมากุศลา
ลาก่อนเจ้าหมีคุณยายทุกคนจะจดจำแกไว้ทั้งสองคน
เราคือผู้อยู่รอดต่อ
ฉันคือสวรรค์แต่พวกแกลงนรกให้หมด
ใช่เพราะพวกเราคือเอเลี่ยนที่แท้จริง100 วันนะครับนี่ครับเราถึง103 วันนะครับกับ
พี่ต่อกินมนุษย์
การอัปเดตเอเลี่ยนกินอะไรนี่แกเป็นหมีนะแกโดนเผาอยู่นะ
ต่อเป็นคนกินคน
อ๋อโทษทีเจ้าหมี
มนุษย์กินคน
ไปอยู่ด้วยกันจะได้ไม่เหงาอ่ะ
ไปนอนในเต็นท์มา นอน
อย่ายุ่งกับฉัน
เนอะ
ช่วยบอกเลย
นอนเลยดีไหมโอเคทุกคนไปละบาย